ไม่มีคนเคยมาบอกไงว่า ฉันซื้อไปทำไมเล่า ถ้ามีมีคนมาถามผมเยอะๆผมก็จะเล่าให้ฟังแบบเนี้ย ว่ามันเป็นแบบนี้นะโยม มันไม่ใช่อะไรเลยนะที่โยมซื้อไปอ่ะแต่โยมดีแล้วที่โยมมาตั้งคำถามอ่ะแล้วสงสัยอะไรอ่ะถามให้สุด ผมก็จะตอบให้สุดเหมือนกันเนี่ยถามเรื่องการเปรียบเทียบมีดถูกมีดแพงผมก็เปรียบเทียบเรื่องเกี่ยวกับระบบการผลิตโดยใช้การผลิตแบบสายพานอ่ะก็ให้เห็นแล้ว ถ้ายิ่งสายพานปรับโหลดเยอะๆ โอกาส error ก็สูงก็เหมือนกับมีดที่คุณทำมาเยอะๆ แล้วมันทำไม่ทันคุณภาพมันไม่ได้อะนั่นแบบหนึ่งนะ กับมีดที่ไม่ได้ทำเยอะแล้วไม่ต้องใส่อะไรมาก ไม่ใส่อะไรมากหมายถึงอะไรครูอ่ะเหมือนเหมือนเดิมมีด เอ็ม ซี ทู ของผมเนี่ย เนี่ย ผมขัดเต็มที่กระดาษทรายก็เบอร์สามร้อยยี่สิบผมขัดแค่นั้นแหละ ผมไม่ได้ต้องขัดไปเบอร์เอ่อเบอร์พันเบอร์สองพันไม่ใช่ ขัดแค่นั้น ผิว hairline เพราะถ้าขัดมากกว่านั้นราคาจะแพงกว่านี้ทำไมแพงกว่างั้นน่ะ ช่างต้องเปลืองเวลาไหมช่างต้องเปลืองวัตถุดิบไหมถูกป่ะช่างต้องเสียเวลาไหมจากเดิมเนี่ยกินข้าวสามมื้อส่งของได้แล้วเขาต้องนั่งกินข้าวอีกสองมื้อเพื่อส่งของผมอีกค่าแรงเขาไปอีกเท่าไหร่แล้ว มันก็ไปลงกับค่าวัตถุดิบใช่ป่ะเราก็คุยกัน เอาแค่พอใช้ได้ งานประมาณมีดการเกษตรอ่ะเออแต่ว่าเป็นมีดเป็นมีด reform ทำไม่เยอะเป็นมีดร่วมสมัยออกแนวแนวแบบ แนวแนวอยากทำอะไรทำอ่ะเออแต่ไม่ใช่มีดโหลที่ต้องมานั่งทำทีสามสิบเล่มสี่สิบเล่มแล้วไปกองขายอย่างนั้นไม่เอา เอามีดเป็น concept แล้วก็ทำผลิตขายไปเรื่อยๆวางราคาไม่แพงขายพออยู่ได้ แค่นั้นอ่ะ